สวัสดีครับ โอ้โห สงครามมังกรนี่กำลังจะลุกเป็นไฟของจริงแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเน้นๆเลยว่า House of the Dragon ซีซั่นสาม ที่ทุกคนรอคอยเนี่ย มันมีอะไรที่น่าจับตามองกันบ้าง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อน ต้องเตือนกันตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับว่า เนื้อหาต่อจากนี้เนี่ยจะมีสปอยแบบจัดเต็มจากซีซั่นหนึ่งและ สอง เลยนะ ใครที่ยังดูไม่จบหรือว่ากลัวโดนสปอย แนะนำให้กดข้ามไปก่อนได้เลยนะคะผม คือพอจบซีซั่นสอง ไปเนี่ย ทุกอย่างมันชัดเจนมาก เส้นแบ่งของแต่ละฝ่ายถูกขีดเอาไว้แล้ว ตอนนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสงครามที่แท้จริง ที่จะลุกลามไปทั่วเวสเทอรอสคำถามคือ แล้วอะไรล่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าสงครามจะไปทางไหนเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นกันสักนิดนึงก่อนครับ นั่นก็คือวิธีการเล่าเรื่องของซีซั่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าค่อนข้างพิเศษ แล้วก็มีประเด็นให้ถกเถียงกันเยอะพอสมควรเลย ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ เรื่องราวในซีซั่นแรกเนี่ย มันกระโดดข้ามเวลาไปข้างหน้าเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะ คือภายในซีซั่นเดียวอะครับ มีการ time jump ครั้งใหญ่ ๆ ถึง สาม ครั้ง เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวความขัดแย้งที่มันค่อยๆ ก่อตัวมาเป็น สิบ สิบ ปีให้เราดู ต้องบอกว่าการเล่าเรื่องแบบนี้มันกล้ามากเลยนะ แต่มันก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันครับ บางคนเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย การข้ามเวลาแบบนี้มันทำให้โมเมนต์สำคัญสำคัญของตัวละครมันหายไปหรือเปล่า กลายเป็นว่าคนดูอย่างเราๆเนี่ยต้องไปจินตนาการเติมช่องว่างความบาดหมางที่มันยาวนานเป็น สิบ ปีเอาเอง และผลที่ตามมาแบบเห็นได้ชัดๆที่สุดของการ time jump ก็คือ การเปลี่ยนตัวนักแสดงหลักนี่แหละครับ ที่ชัดๆเลยก็คือบทเรนีราทาแกเรียน ที่เปลี่ยนจากเวอร์ชั่นวัยรุ่นเปี่ยมพลังของมิลลี่อัลค็อกมาเป็นเวอร์ชั่นผู้ใหญ่ที่ดูสุขุมขึ้น ผ่านอะไรมาเยอะขึ้นของเอมมาดาซี่นั่นเองครับ โอเค และจากการปูเรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็ส่งผลมาถึงตอนจบของซีซั่นสอง ที่สถานการณ์มันเข้มข้นสุดๆ ไปเลย ตอนนี้คือทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอมใคร พร้อมเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบแล้วครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้กันนะครับ จะเห็นเลยว่าฝ่ายของเรนิราหรือที่เราเรียกกันว่าทีมดำเนี่ย ดูเหมือนจะได้เปรียบอยู่พอสมควรเลย โดยเฉพาะเรื่องกำลังรบที่เป็นหัวใจสำคัญ นั่นก็คือมังกรครับ ยิ่งพอได้กลุ่มคนที่เรียกว่าเมล็ดมังกรมาเสริมทัพอีก บอกเลยว่าน่ากลัวมาก แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าทีมเขียวจะยอมแพ้ง่าย ๆนะครับ พวกเขายังไกลจากคำว่าแพ้เยอะเลย ตอนนี้เนี่ยเขากำลังเดินหมากตัวสำคัญสำคัญไปทั่วกระดานเลย เพื่อเตรียมรับมือกับศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในซีซั่นหน้า เอาล่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่สุดกันบ้าง แล้วเรารู้อะไรเกี่ยวกับซีซั่นสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้บ้างล่ะ ผมว่าคำถามที่แฟนๆ ทุกคนอยากรู้มากที่สุดตอนนี้เลยก็คือ แล้วเราต้องรอกันอีกนานแค่ไหนเนี่ย กว่าจะได้ดู คำตอบก็คือปี สองพันยี่สิบหก ครับ ทาง HBO เขาคอนเฟิร์มมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ย ก็เป็นระยะเวลาการรอคอยที่ใกล้เคียงกับช่วงรอยต่อระหว่างซีซั่นหนึ่งกับ สอง เลย แน่นอนว่าทีมนักแสดงหลักของเรากลับมากันครบหน้าแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นแมตต์สมิธ เอมมาดาร์ซี โอลิเวียคุก และอีกเพียบเลย และที่น่าตื่นเต้นก็คือ จะมีตัวละครใหม่ๆ เข้ามาเสริมทัพด้วย หนึ่งในนั้นก็คือเจมส์นอร์ตันที่จะมารับบทออยมอนไฮทาวเวอร์ประมุขคนใหม่ของตระกูลที่มีการปูเรื่องถึงชื่อเขาไว้ตอนท้ายซีซั่นที่แล้วนั่นแหละครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ showrunner อย่างไรอันคอนโดเขาแอบกระซิบมาด้วยนะ ว่าในซีซั่นสามเนี่ย จะมีการทดลองอะไรใหม่ๆ กับรูปแบบการเล่าเรื่องด้วยครับ เขาบอกว่าจะมีตอนหนึ่งที่เรียกว่าเป็น conceptual episode เลย คือมันจะฉีกแนวไปจากที่เราเคยเห็นเห็นๆกันมา และจะเน้นไปที่ตัวละครแบบสุดๆเลย แล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องราวมันจะจบแค่ในซีซั่นสาม นะครับ เพราะดูทรงแล้วเนี่ย HBO เขาวางแผนอนาคตของจักรวาลเวสเทอรอสนี้ไว้แบบยาวๆเลย คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่แฟน ๆ Game of Thrones ชุ่มฉ่ำหัวใจกันมาก เพราะว่านอกจาก House of the Dragon ซีซั่นสาม ที่จะมาช่วงซัมเมอร์แล้วเนี่ย ต้นปีก็จะมีซีรีส์ภาคแยกอีกเรื่องหนึ่งมาก่อนด้วย ยังไม่พอครับซีซั่นสี่ก็ถูกปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วในปี สองพันยี่สิบแปด โอ้โห ดูกันไปยาวๆเลย อ้อ แล้วก็มีเกร็ดเล็ก ๆ เกร็ดน้อยที่น่าสนใจมาฝากกันครับ รู้หรือเปล่าว่า คนที่สร้าง Game of Thrones ภาคดั้งเดิมอย่าง David Benioff กับ D B. Weiss เนี่ย เขาปฏิเสธที่จะรับเครดิตเป็นโปรดิวเซอร์ในเรื่องนี้นะครับ ทั้งๆที่ตามสัญญาแล้วเขาจะได้เงินฟรี ๆ เลยนะ เขาให้เหตุผลสั้นๆว่าความเครียดมันไม่คุ้ม เพราะพวกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างภาคนี้โดยตรงนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเรามองไปข้างหน้าเนี่ย ฉากของสงครามครั้งใหญ่ที่เดิมพันด้วยชีวิตและอาณาจักร ก็ได้ถูกตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ มันเลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆ ว่าในสงครามครั้งนี้ ใครกันแน่ที่จะต้องเป็นผู้จ่ายราคาที่แพงที่สุด เพื่อให้ได้ครอบครองบัลลังก์เหล็ก ถ้าชอบการเจาะลึกเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกด follow กด like แล้วก็กด subscribe กันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ